ปรากฏว่าพระบอกว่า จะต้องตาย
เฮ้ย
จริง
หรอ
ยังไงหนู
ไปเจอพระอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งที่นับถือค่ะ
ค่ะ
เขาก็ทักมาว่าเนี่ยช่วงปลายปีนะมีเกณฑ์ที่จะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจในระดับหนึ่ง
อ๋อ อืม
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้แล้วท่านก็ปิดท้ายให้ว่าเนี่ยต่อจากเนี้ยเดี๋ยวจะดังแล้วก็เดี๋ยวจะรวยแบบไม่มีวันจนเลย
โอ้ย
แต่ต้องขยันนะแล้วก็ต้องเป็นคนดีมากๆห้ามทำผิดศีลห้ามทำไม่ดีกับใครอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นมันก็มีเสื่อมคลายเหมือนกัน
ก็ถึงขนาดเขาเอาเพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับนี่กลับมาคืนชีพได้ใหม่นะ
โอ
15 ปี้แล้วอะ
อยากชอบพี่เดียแล้วอยากจะชอบแนวเพลง R&B อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นหญิงวงการ R&B
ใช่ เจ้าหญิงวงการ R&B ก็เลยหยิบเนี่ยกับพี่สไปร์กันละคือชอบร้องเล่นเพลงกันอะไรอย่างงี้อยู่แล้วถ้าทำ
เออ
MV ตัวเต็มจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าภายในระยะเวลา
2 เดือนน่าจะ2 เดือนตอนนี้
2 เดือนตอนนี้มีคนดูทั้งหมด
โอ้น่าจะ19 18 19 ล้านวิว
19 ล้านวิว
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงแรกในชีวิตด้วยป่ะ
ใช่เพลงแรก
เป็นเพลงแรกในชีวิตของเดียด้วย
ซิงเกิลแรกตั้งแต่อายุ18ตั้งแต่อายุ18เลยแล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะกลับมาใหม่ ก็
มันกลับมาจริงๆ
ไม่แต่ต้องบอกว่าหยาดเป็นคนครีเอทีฟมากคือถ้าร้องแบบเฉยๆเหมือนปกติอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าเพราะว่ามีท่อนแบบแต่ละอย่างที่ใส่เข้าไปมันเลยมีสีสันแล้วให้คนแบบเฮ้ยแปลกดีเก๋ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ดนตรีขึ้นมาบ้างปุ๊บก็อะไรยังไงอ่ะ
เออ
ชิเกดาวเยอะละชิเกดาวบุ๊
แล้วตอนที่ก่อนจะดังยังขายสายสะพายอยู่ป่ะ
ยังขายสายสะพายอยู่
นางขายสายสะพาย
แต่พนักงานมานะ
จะประกาศเซ้งแล้วนะคะเนี่ยผ่านทางรายการแฉเลยแล้วกัน
เออ
จะเซ้งกิจการแล้วใช่
แล้วเหรอ
นี่
ค่ะ
หรอ
ตั้งแต่เรียนจบมาไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็นเงินล้านแม่ค้าออนไลน์นางทำหมด
เขามีตำแหน่งด้วยนะ
ใช่
ตำแหน่งคือ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ คนเฮาเลือกเกิดมาได้แต่เลือกที่จะมาเกิดก็บ่ได้เจ้า
จำได้อ่ะ
ดูเขาประกวดปีที่เขาประกวดฉันไปฉันยังอยากไปประกวดเลยเธอ
เขาเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมอ่ะ
เป็นเด็กกิจกรรมคุณแม่
ถูก
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยไหมอยู่กับเพื่อนๆก็เป็นอย่างนี้ไหม
เอาทุกวันนี้หนูตลกเป็นคนตลกเหรอคะ ขายสวยตลอดเลย นึกว่าตัวเองสวยตลอดเลย
แต่แน่นอนอย่างที่บอกทั้งสองคนวันนี้คุณมาในฐานะของ Madame fin
ก็จริงๆแล้วเราก็ติดตามมาเพราะเราก็เห็นคนใช้มาเยอะ
นะ
อย่างพี่พลอยอย่างเงี้ยก็ใช้มาอะไรเงี้ย
อ๋อเชิญมาเป็นคนเริ่มต้น
ใช่แล้วก็แบบมันดีจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เดียเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราก็ใช้ counter brand อยู่แล้ว
ใช่แต่จริงๆเราจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดูถูกเขาสิคือถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่ counter brand แต่ว่าคุณภาพเขาเนี่ยคือได้รับรางวัลจาก IFLA ด้วย
ใช่
แล้วก็คือคุณภาพคือหอมแบบ
หัวน้ำหอมเขามาจากฝรั่งเศส
ใช่
นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราจะเห็นคู่ของแมทธิวลิเดียมันเป็นคู่ที่เหมือนเป็นแฟนกันตลอดเวลา
ใช่ไปไหนไปด้วยกันตลอด
คุณต้องยอมรับเหมือนเป็นแฟนเคยทำงานไอเดียแบบเฮ้ย
สวีทตลอด
ได้แฟนหล่อแล้วที่สำคัญเนี่ยแฟนเป็นคนที่แบบว่าติด
เออ
firm จริงๆใช่ไปเจอวันที่เราไปถ่ายด้วยกันเนาะ
ตลอด
อ๋อ
พี่แมทก็จะแบบมาอยู่ด้วยตลอดมาเกาะแก่
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 18
ตอน 18
ก็เลยแบบว่านะสักนิดนึงฉีดมาดามฟินแล้วจัดกันหน่อย
น่ารักมาก
ใช่เขาบอกว่าคือเรื่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าหอมมันก็มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้
ค่ะ
มันแปลกกว่าน้ำหอมอื่นคือมันฉีดเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคน
มันสนุกคุณแม่
มันคือยังไงมันสนุก
มันสนุกตรงที่ว่าพอกลิ่นแต่ละกลิ่นที่เราฉีดไปเข้ากับตัวเราเนี่ยมันจะส่งกลิ่นออกมาที่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเรามาโนฉีดตัวนี้แล้วจีบน้องอิง
เมียเหรอ
จีบน้องอิงแม่หมอแล้วติด
สรุป ฉันกลัวมาก
เนี่ย
คือมโน
ฟิน
มโน
ฉี
อินแบล็กเนี่ย
มีเมียเหรอ
ดมาดามฟินจากกระเทยจะมีเมีย
มีเมียนะคะมโนแจกครีเอทีฟรายการแฉเนี่ยกลิ่นนี้
เหรอชอบจริงๆ
ดำ
เป็นคนที่
นางฉีดทุก
เลิศ
ขาดไม่ได้อ่ะเป็นคนที่ขาดไม่ได้
ครั้ง นางฉีดทุกครั้งก่อนออกล่า
จริงที่สำคัญที่เยด้าขาดไม่ได้อยากจะขอฉันทุกอาเทปเลยก็คือโลชั่น
ชอบมากชอบมากตัวนี้
โลชั่นน้ำหอม
มาดามฟิน
คือตัวนี้โลชั่นน้ำหอม
โลชั่นน้ำหอมมันพิเศษยังไงฮะลิเดียตัวนี้
มากโลชั่น
ใช่
มันเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะคือมันเป็นโลชั่นที่ทาให้ชุ่มชื้นด้วยใช่ไหมคะแต่ว่า
มันเป็นก็เป็น
ใช่
กลิ่นเนี่ยคือหอมเหมือนฉีดน้ำหอมเข้าไปแล้วอยู่ติดทนนานมาก
ใช่
ทั้งวันอะ
ทั้งวันเลย
ทั้งวันแล้วกลิ่นติดตัว
เลิศจริงเชื่อ
อันนี้หอมจริง
วันนี้มันมีตัวโลชั่นน้ำหอมมันมีแค่ของมาดามฟินมีแค่ 2
เนี่ย
มี
สี
ใช่
ฟิน in Love กับฟิน in Black นะฮะ
ต้องก็คือสองสีตัวนี้เลย
อ้าวโปรโมชั่นอย่างที่คุณก็รู้กันแหละ 1,990 แต่วันนี้ 1,990 เนี่ยไหนๆสองคนมาหยาดพิรุณจ๋ามันพิเศษยังไง
ตอนแรก 1,990 คือ2ขวดนี้นอกจากคุณจะได้2ขวดนี้คุณได้อีก1ขวดตรงนั้น
ค่ะ
ก็คือเป็น3ขวด
เป็น3ขวดไม่พอ
คุณได้ฟิน in Love ฟิน
ไม่พอไม่พอ
in Black มอร์ฟิน
มอร์ฟิน3ขวดไม่พอคุณได้โลชั่นน้ำหอมไปอีก3ขวดค่ะ
ไม่พอฉันขอมาแล้วโลชั่นเอาไป4
ยังไง ฮะ
ฉันขอมาแล้ว
โลชั่นดอกไม้อีกหลอดหนึ่งเหรอ
สรุปเอาโลชั่นไปอีกหลอดนึงเป็น4
โลชั่นดอกไม้เพิ่มอีก
พูดเป็น พูดเป็นเล่น
ตัวนี้ของพี่พลอยอันนี้หอมมาก
อย่างเยพลอยเชอร์มานใช้ตัวนี้
หอมหอมจริง
โลชั่นดอกไม้นะ
หอมอันนี้หอมอันนี้หอม
เออ
หอมอ่ะโอเคงั้นคุณได้7ชิ้นเนี่ยค่ะในราคา 1,990 บาทจากราคาเต็มเกือบ 6,000 บาทปรบมือค่ะ
เอาง่ายๆครับโลชั่น4นะฮะน้ำหอม3
ค่ะ
7ชิ้น
ค่ะ
เหลือ 1,990
90 บาท